1.10.6.1 ส่วนขยายความรู้คาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก บทสวดที่ 12 สิ่งที่เป็นหัวใจยอดกัณฑ์พระไตรปิฎก อักษรย่อของชมพูทวีป ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สิ่งที่เป็นหัวใจยอดกัณฑ์พระไตรปิฎก คือการนำหลักธรรมมาย่อให้เหลืออักษรตัวหน้ามาประกอบกันเป็นบทสวด เพื่อช่วยในการจำ ช่วยให้จิตมีพลัง ผู้สวดต้องมีสมาธิในการเพ่งตัวอักษรที่เป็นคำสวด 3. เป็นอุบายทำให้เกิดความสงสัย นำไปสู่การค้นคว้าหาคำตอบ และนำจิตเข้าแนบชิดกับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระคาถายอดกัณฑ์พระไตรปิฎก ตอนที่ 12 กุสลาธัมมา อิติปิโส ภควา อะอา ยาวัชชีวัง พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ชมพูทิปัญญาจะ อิสสโร กุสลาธัมมา นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ปัญจะพุทธานะมามิหัง อาปามะจุปะ ทีมะสัง อังคุ สังวิทาปุกยปะ อุปสัชชะ สุเหปาสายะ โสโสสะสะ อะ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  นิเตชะ สุเนมะ ภูชนาวิเว อสังวิสุโล ปุสะพะพะ อิสวาสุ สุสวาอิ กุสลาธัมมา จิตติวิอัตติ อักษรย่อของบทสวด ชมพูทิปัญญาจะ อิสสโร กุสลาธัมมา ธรรมะที่เป็นกุศลเป็นใหญ่เหนือชมพูทวีป ซึ่งชมพูทวีปมีความหมายได้สองประการ ประการแรกหมายถึงดินแดนที่เป็นประเทศอินเดีย ปากีสถาน เนปาล และบังคลาเทศในปัจจุบัน มีชื่อเรียกทางภูมิศาสตร์ที่เรียกว่าเอเชียใต้ อนุทวีปอินเดีย หรือภารตวรรษ ความหมายที่สองคือทวีปใหญ่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ทวีปของชาวภารตะ ได้แก่ อุตตรกุรุทวีป บุพวิเทหทวีป ชมพูทวีป และอมรโคยานทวีป สังคมชมพูทวีปในสมัยพุทธกาล มี 16 แคว้น และมีแคว้นเล็กๆ อีก 5 แคว้น ได้แก่ อังคะ มังคละ กาสี โกศล วัชชี มัลละ เจตี วังสะ กุรุ ปัญจละ มัชฌะ สุรเสนะ อัสสกะ อวันตี คันธาระ กัมโพชะ แคว้นเล็กๆ อีก 5 แคว้นคือ สักกะ โกลิยะ ภัทคะ วิเทหะ และอังครุตราประ แคว้นของพระบิดาของพระพุทธเจ้า อยู่ในแคว้นเล็กๆ ที่มีอาณาจักรเหล่านี้ปกครองในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คือพระราชามีอำนาจเด็ดขาด ระบบสามัคคีธรรม คือมีสภาเป็นที่ปรึกษาบ้าง ระบบประชาธิปไตยบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ส่วนเหตุที่พระพุทธศาสนาถือกำเนิดในอินเดีย เพราะมีการปกครองที่หลากหลาย และมีดินแดนที่กว้างขวาง สวัสดีค่ะ